รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ลากพระถูนอันนี้เดซ่า
ไอออนนี่ไม่ไหว
เพื่อให้หนังรักออกมา ภาพแต้มภาพสี่สื่อ จนลึกเลยนะ อย่างเปล่า นี่ไม่สี่รออยู่ไหน ระวัง
ว่ามันขึ้นมาเพื่อจะเหลือ
ตัวน้อยโพ
เกี่ยวหญ้ามา
โอ้แต่ บ่ายแล้วเด้ยังไม่ได้กี่คนเข่าได้นี่
มาจากบ้าว
ไม้ไปเอาน้ำเพื่อควายแล้วแม่ จะมากินข้าวเนี่ยนะไปไปไป
ไปไป
ลงมา
ไปจากพวกละ
เดียซานะเปรียบน้ำ
เออ
ลงมาแล้วแม่ โอ้
โอ้เจอท่าตะหินเนี่ยสุด
อีดอดแต่
ไปเร็ว
พี่กินข้าวนี่ไปไปไป
เอาน้ำอยู่กันเลย
เดียอยู่ซา
น้ำสร้างนั่น
เดี๋ยวสาดิ
อะไรมันก็มาให้มาหนาจะเคลียร์หา
ดังไฟเตเลยนี่
เอาไฟความแม่กระนุน
โอ้โห
เหงื่อคู่ก็อยู่น้ำซาหั่นละ
จ้าเอาน้ำ
ไป
ถ้าอยากกอยกระปาดมาจากตอน
นี่เดี๋ยวสะ
นี่นะครับ เป็นนาเป็นทุ่งนาของน้องปีใหม่นะครับมีวัวมีควายอยู่4ตัวนะครับ เป็นกิจวัตรที่ว่างเว้นจากการทำป้ายนะครับก็ จะมานาแล้วก็ ดูแลวัวควายนะครับ นี่ครับ
บัฟฟาโล ไปกินน้ำกัน ลูก
น้ำเอื้อมากินละ
กินแล้ว
หมามาขึ้นปีนแมงกะนุนนี่ ยูไฟเข้าได้
ดับไฟไหม เอาปืนเตอร์
เอาแต่
เอาไปใส่ตำหูบอ เอา ขอบคุณ
กินข้าวหนา หลายแม่มาเบิ่งนั้น นี่ว่าผลได้ไทยบ้านเขาแล้ว ไม่เนาะ
เสียงก็ลงกัน
หนาล่าเด้ย <laughs>
ว่าจะโจโตมาแค่กินด้วยแนะนำค่ะ
มีประแดกใหญ่อยู่เที่ยงตัวไม่
นี่
อันนี้
โอ้เนาะ
นี่
เน็บอยู่ผู้
นี่ไปนี่
นั่นดิ
โอ้ยโคตรละ <laughs> อุปกรณ์จำเป็นเลยเนาะ กับเกียร์เมื่อไหร่
เกลือให้ดิ
เกลือ
อยู่ถึง
ให้ดิ
กันนี่ดิ
อันปีไง
มีมัด
รายการ
มันก็ยังมันก็บอกโอ้ย
แม่งอันนี้ ผู้บ่าวไปการนะ
ว่าไปการเมื่อคืนนี้ <laughs> เอาไหม
หาแต่คุยกี่ตัวผู้บ่าว
ไปการนำกัน
อันนี้เดซัน ไอ้
เยี่ยม
มากลิ้นจี้ตัวนี้เดซันไม่พูดมาป้า
สุพอยังได้สมีเนาะข้างไปนำกัน
มาลิจี้นี่เด็ดอ่ะผู้พาอีกคนนึง
เพราะว่าอีกคนนึง
ยานแมนอยู่
แม่แหละ
ขันหา
ตัวอะไรอ่ะเนี่ยด้วงเหรอ
ไม่ตัวนี้
หรือแมงกะหนุนหรือเปล่าเนี่ย
แมงเตอตัวไปการค่ะ
ยังไงวะ ยังจะนุ่นเหรอ
ภาษาป้าปากเขาผู้บ่าวตัวเอิญเตอนี่แมงกันเตอ
แมงตัว แมงจีนูนเด้ อ่ะเนาะเอาไหม
เที่ยงมันอันน้อยไล่ผมสามารถขึ้นไปได้มือสุขุด
อย่ามัน
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่มันไม่ใช่ว่าเป็นใช้เลนส์วายแล้วมันเถียงมันเอียนนะโค้งๆนะครับมันเอียนจริงๆนะครับเถียงแต่นี้
ดูจากคนที่อยู่ก็ ไอเด็กเอามันก็
นี่หมักหุงก็หน่วยเดียวก็หมดแล้วพอดีเลยซ้ำท้ายกอนี้
ตอนสุดท้ายเรื่องสุดท้ายพอดี เอาไหมเอาไปทอด เดี๋ยวมันไหม้เด้อ
แต่มันได้อยู่ได้กินย้อนแต่น้อยที่นางอันนี้มันมันเด้มันยังไม่มีแฟนนี่ต่างหากเลยนี่ <laughs> สนใจติดต่อที่เบอร์โทรข้างล่างแล้วแอดไลน์เบอร์โทรข้างล่างคลิปนี้เด้อ
น้องปีใหม่โสดค่ะ
Facebook ว่าปรีใช่ไหมปรีใหม่
ปีใหม่ค่ะ
ปรี อะไรปรี
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ข้างล่าง โอ้โห
เอาพัดโต้งมามัน
ในการ
มาให้เจ๊
ล้างยัง
โอ้ยฟังจากเสียง
นี่สันโอ้โหคาสีขนาด
คนไว้จะหน่อยคนไว้จะหน่อย
อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์อยู่ใต้ ลิงก์นี้
บอกไปก่อน โหเลย
ถ้าอยากได้ไอ้ ไลน์น้องปีใหม่ต้องดูให้ครบ2 นาทีแล้วก็กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปในกลุ่ม10 กลุ่มนะครับ
ไม่มัน
อดิสัน ได้การ
เศร้าพี่หนา
มันแต่ว่าไม้นี้แข็งเลย
ไหมพื้นแข้งเหนือยังเศร้านี่นะมันเอ็นไปครับ
ไม่ได้กระนำหมู
อย่าลืมนะครับกติกาก็คือดูให้เกิน2 นาทีนะครับแล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับก็จะได้เบอร์ไลน์น้องปีใหม่นะครับ โอ้น่ารับประทานขนาด หลังจากทอดเสร็จเราก็จะตักอันนี้ทิ้งแล้วก็เอาเฉพาะน้ำมันนะครับ <laughs> เจียว โอ้โห การเคี่ยวการจัดจานก็กินขาดแล้ว
โอ้โหพอแล้ว
เป็นอาหารโปรดที่น้องใหม่ชอบเป็นพิเศษนะครับ
ก็มาใส่
นี่มันแมงอะไรเนี่ยผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แมงกุจีหรือแมงอะไรเนี่ยไม่รู้ผมต้องถามคนในท้องถิ่นก่อนนะครับ
ตำหรือยังอ่ะนางรัก พร้อมตำหรือยัง
ตามค่ะ
เอามีดว่ะมาตำส้มตำไม่กิน เด็ด
จุ๊บ
เห็นฉันไหม
ไม่เป็นสตาเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
อะไรมั้ง เสื้อแต่เลยเรา
นะผักก่อน
แต่เลย
ดี
เอาเจอมาเซอร์บะตองเหรอ
นะเอาก่อนก็ได้ได้จังตาโดยเช่
ไป
หัวสกัดมันจุดก่อนก็จะลง เดี๋ยวใจเย็น อยากกินแล้วด้วยเนี่ย พี่บัว
มันก็นั่งกะที่นั่งกะที่
มันเกินร่างกันเสียงวะ
ไปเลย
ไหม
อืม
กลิ่นตึงๆมาเลยอะ
นอนเอ้ามากเลยเนาะ
เอาชิมชิมชิม
มา
อืม เดี๋ยว ดูสิเอาน้ำปีชิมสิ
จาง
ผงชูรสเลยสิ
ไปได้อ่ะ
เนี่ย
เอาผงชูรสสิ
เยอะเลย
นัวมาก
พอ
จางเยอะไหมเปรี้ยวล่ะ
อืม เปรี้ยวพอเปรี้ยวล่ะพอดีเนาะ เอาเลย
เสื้อใส่จนชิม เอานั้นมันลองสิ เอานางรักชิมสิอีกรอบหนึ่ง
อืม แซ่บ
เอา ที่เขาไว้เอามา
อืม อ่ะ
ผู้มีกี่เผา
เอาวางสิ
ผู้มีผู้ก็ชาติเลย กินไม่ถึง
อืมฟังแต่เสียงมันขูดโคกก็เป็นตาแซ่บละ
อืม อืม
สาดเดี๋ยวสาดไปก่อนนะ นี่จ้ะ เออเอาแซมยกก่อน เดี๋ยว เอา
ไป
เอานะ
โอ
ความเนี้ย้
เอาอีนะ
เอา
เอาสาดไปปูนั่งกินอยู่ตารางเด้อ
กินข้าวมาแม่อุ้ย
แม่โอ้ยเจอ จูงควายเมียเหียนเด้อวันนี้ตูฮะไม่
โอเค
จูงบ่จะจูงเมียเหียนเด้อ
น้ำมันไม่
ตัวน้อยขนาด
ตัวน้อยให้เราบ่จะจูงมัน
บ่
อ่ะแม่มัน
อืม
หนัวเป็นนัว
คือขนาด
ลิ้นจี่ก็บ้านหวานไหม
เต็มมากเลยนี่
อืม
โอ้โห
โอ้
อืม
เออว่ะ
เป็นยังไง
ตำหุ่ง กินที่ว่าซื้อๆเนาะจะมีข้าวที่เหียกันเลยเนาะ ย่ำลองดู ชิมลองดู ไข่ขนาด สองเที่ยง อืม สามล้าน <laughs> อืม
อืมมัน
เอาว่ามันกลายพันธุ์เป็นมะแงวแล้วมั้งลิ้นจี่อยู่หนาตัวนี้
อืมอร่อย
แซ่บนัวมาก
แซ่บ
ต้องเพิ่มมัน อาหารเพิ่มธัญพืช
โปรตีน
อืม
ครบ ในคำเดียว น้ำตาก็แห้ง น้ำหัวก็กระแดงแล้ว ไอ้เบื้องก็เบื้อง
อีหนังน้อยๆให้มันก็กินเป็นอยู่อะแมงกะนุ่น
หนักเลย
หนังใหม่
แมงที่ก็มันเอิญนะ
ให้มันเข้าพักสองพักสามเหมือนจัดมันไปก่อน
เหนียวมากกว่าเนอะ
เวลามันเอิญแมงตัว
กุจี้
แมงจุจี้ อืมนัวมากเลย
หอน บ่มีลมจากอันนั้นเลย ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับเที่ยงนา มื้อนี้มากัน 2 4
<laughs>
5 5 คน ย่านเที่ยงนารับน้ำหนักบ่ไหว <laughs> เปลี่ยนแผนลงมากินอยู่ข้างเตอ ตารางเที่ยง มีอู่เลย ขนาดอยู่ในป่าขนาดยังมีอู่เลย โอ้หนัวขนาด พอประแดกคือพออันนั้น บ่เหี้ยย้อยมันย้อยผู้ดัง
โอ้ยเกือบส่วนกันเนาะ
อยู่เหรอ เบิ่งจากได้มองเหลือแล้วไม้ไว้เอาอัน ค้อนไม้เครื่องไว้ มองแล้วเนี่ยพวกเหียน เอาแล้วพูดแล้วเอาแคมทางหมดแล้ว นี่
หนัวขนาดเนาะตำหงก็ได้
หนัวเป็นหนัว
มันหมด
ฮอด50ไร่กว่ากำลัง
รถสองนะ
ฮอดยัง
58ไร่พุ่น
สิว่าเนาะ บ้าผู้เหลือสนใจแล้วอย่าลืมเด้อ
โอ้ตัวเนี่ย
แชร์ แล้วก็ Subscribe กดไลค์แล้วก็
ติดทางดำพร้อม
ส่งอันไอ้ capture หน้าจอมาก็จะส่งไลน์ให้
ขอเบอร์โทร
<laughs> ต่ำน้อยพุ่นบ่มาฮู้ว่ามีน้อยเดียวเนาะ
อืม
โอ้ยสิมันแต่ บ่ได้เตรียมการมาก่อนเลยนี่
หน่วยสุดท้าย
อืม
มีก่อย
สุดละ
กรอบมาก
สงสัยตัวนี้ตกขี้ดิน สา สงสัยไม่เฮ็ดตกขี้ดินเนอะ
ไปเดิน
มันสาไหม
คลุกพริกหม่าล่ามันเลยทา
นะ มุกเหรอ
เอา ก็เผ็ดชาไง
โอ้ยน้องเผาได้ไหม
อร่อยมาก อ่ะ เหงื่อย้อยเข้าคาง
หอนเลย
โอ้ดัง บ้านเราว่า งัวควายเมียแล้วก็ไอ้ ล่ามไว้แล้วก็ก้อนเมียแล้วไปเบิ่งเด้อเพื่อเห็ดออก
เฮ็ดบดเหรอ เฮ็ดเพาะ
เฮ้ยคุยอย่าง อย่าไปเกลือห้องน้ำเขาไล่เด้อ บ่มีลมบ่มีลมเลยจักอันนี้เลย <laughs> ต้นไม้นิ่งๆเลยวะ เออแมงนี่แซ่บดี จะขนเนี่ยมาคือตัวนี้
จำไม่ได้
<laughs> ผู้บ่าวมาฝาก
คือแบบกันเป็นการด้วยเหรอเมื่อคืน
ขี้ตัวจะเข้า
ปลามันตำน้อยๆครับแซ่บ
หืม
ปลามันตำน้อยเดียว
อ๋อตอนนี้นากัน
ยากจังตื้อ แต่ส่วนนี้กันเนี่ยบ่พอ
กินที่ห้องไหนกินเตอกระแซบเนาะ
อืม
กินข้าวป่า
เปิดร้านอาหารตามสั่งสิสัน
อยู่ห้องไหน
<laughs> อะไรก็แซ่บ เก็บบีสตาร์กันเนาะ <laughs> บ่วงก็บ่มี ยานบ่คู่กันเนาะบ่วงก็เลยบ่มาใส่มันมีซ่องอ่ะ
มันก็
บ่แม่นเนาะ
หืม
หัวรถอร่อย
เอาบ่แม่น
มื้อนี้เจเบียร์บ่ได้มานะครับติดงานอีเวนต์เพราะว่าเขาจองตัวไว้ข้ามปีนะครับ เลยบ่ได้มานำ กินมันเหมือนแม่งนะ
ผู้บ้าไม่เสียใจ
โอ้ย คนละมองนี่บางตัวก็น้อยๆตัวเป็นตัวยาวๆ เนาะ คนละอำเภอบ่ แต่เขาไม่ได้ไส้ใช่ไหมเนี้ย ไส้เอาอุจจาระมันออกมา ไส้ขี้
นึกว่าจะมีมุกอะไรอีก
อืม ไม่ผ่านอ่ะ
ก็คือเป็นๆแล้วก็มาทอดเลยใช่ไหม
โอ้ยข้างไว้แต่เมื่อคืนนี้ไม่หวาน
แค่แกะเนี่ย
เด็ดปีแล้วกันแล้วแหละ
คำเยอะๆเลย
อร่อยอร่อย
ดูดิ อืม
เอามาดู
ดูหน้านากองเขาเลย
ตายตาย
เอาดิ
จำน้ำก่อน
5 นิ้วเลย
อืม
ตายตายตาย
อันนี้
เตรียมน้ำเฮ้ยยันที่เข้าตา
อ๋อ
อ่ะหนึ่งสอง
อื้อหือ
ดีขึ้นห้องของดัง
ควายตัวคุณตากแดดเหมือนไหม กินอิ่มแล้วไปเอามันเข้าหัวมีได้เด้อ
อืม ก็จะคือมีแต่สโลว์
จะมันยากเนาะนำควายเนาะ
อืม
ย่างไปห้าโฮมเองก็บ่เป็นเนาะ
ก็จะคือมีแต่สโลว์คือเรา
อืม
เฮ้ยมาป่า
อุ้ย
เฮ้ย
เอา กินนั่นตำหุ่งแล้วแล้วก็มากินผลไม้ต่อ
ปลูกมะลินจีให้ได้มาเหี่ยว
พันเดือนนี่โนพอนึงอ่ะโนพอ
นพห้า
สิบ <laughs> อันนี้กลายพันธุ์แห้งเลยดิ
คือ มะลินจีตานพห้า
นพหนึ่งเนี่ย
นพหนึ่งมันสีมันหลาย
อันนี้น่าจะไปปลายรุ่นแล้วอ่ะ
เอาพี่ซอยกันเร็ว
อันนี้จะมาทำเป็น
วะ
เมนูสลัดนะครับ สลัดหรือยำนะครับภาษาบ้านเราก็คือ
สัว
ซัวนะครับ
ชัวร์
บรรยากาศสุดชิลนะครับ นี่ ควายน้องปีใหม่ก็อยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ไกลๆ 4-5 ตัว
ควายก็หลายหนาก็หลาย
ควายก็หลายนาก็หลาย
หมุนควายหลายสิไหม
เอ้า ควายทนยังไซมักกะโลงอยู่อ่ะใช่ไหม ยังไซมักกะโลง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 อยู่อ่ะ ฮะ ทำไมไม่ใช้ระบบ GPS ล่ะจะได้ปลอดภัย ป้องกันวัวหายได้ ควายหายได้
มากพี่สั่งสู
มันเงี้ย
จี
ลิ้นจี่นพห้า
อ้าวแดดออกอีกแล้วแดดไล่อีกแล้ว <laughs> เอาแกให้มันแล้วกันจังย้าย
เมื่อหนามปีจะได้
อืม
5 เมตร
ความว่ากินไรก็มู่
โอ้พึ่งเลยนี่โอ้แสงมันหวานจริงเลยนี่
พึ่ง แสดงว่ามันมีหางอยู่แถวนี้
เป็นแต่จวดเท่านั้นเนาะ
สิโมย
สิบ่นะ
แดดไล่อีกแล้ว
มัน นั่นนี่มันแม่
โอ้ แต่เซลเขาน่ะ เอาชูพูเลย
ปรุงเถอะ
ปลาแดกจึงหนัว
ว่า
ฝาแดงนะครับนี่ซอสศรีราชาไม่ใช่แล้ว
ดีเท่านี้ อืม ปลาตะมง
ปลาร้านะคะ
ปลาแดง
ปลาแดก
ปลาแดกอะไรปลาร้า
ผู้ชูรสโล เอาเซ่
ยายมาบ่หนัวโจหูเหนียวขนาด
ก็นะฮะเสื้อลมเหมือนดูดิ
โอ้ย
เขาบอกน้ำทุ่งอะ
อ๋อไม่ต้องใส่ เยอะ
อืม
ข้าวครัวก็มีนะฮะ
เขาว่า
พูดผูละ
อันนี้ก็อีเมควาเฮอได้นี่
ไม่เสียเส้นได้เลย
อืม มันจะอีกรสดีเลย
พอดีก็เสื้อ
หวนเอาดู
เสร็จแล้วน้ำปลาเด้
น้ำปลา
หอมเตะดังมากเลยนะคะ
น้ำตาล
โอ้ย
น้ำตาลนี่จ้ะ
น้ำตาลนี่ปื้มฮะ โอ้โห
หมดแล้วฮะแซมหมดอ่ะเครื่องนึงอ่ะ
อ๋อ
หมดแล้วบ่
พ้นมานี่
เนี่ยยังจังนะบ่
รสดีเธอ
เสื้อพุ่งรัวเสื้อให้รถดี
ยันบ่หนัว
เอาไปอีกหนึ่งจาน
เอาละ
อืม
ตอนนี้ก็ตายคืนแล้วนี่ ให้เพื่อนชิมก่อน
ไอ้นี่อีกเหรอ
แจก
เปียกบ่วง
เอ้า อันนี้พวกคอยจูด เปียว
ชื่อเลยชูบัน
อ๋อนี่เป็นกระจูก
ที่เนี่ย
เออเป็นกระโจกทำให้มันเป็นกระโจก
กระโจ้
เชื่อสักพับ เดี๋ยวเธอหนังรักหรอมึงดู
ภาพสามภาพสี่สื่อ
คือลั่นเลยอ่ะ
คือลาด
เราไม่เคยกินอ่ะเราต้อง
เครื่องลาดล่ะ
ต้องบ้วนในมันออกมาไหมอ่ะ
เบาก่อน
แซ่บไหม เอาตรงนี้
แซ่บ
หนู
เดี๋ยวเขาชิมก็
คือลึดคือลึดเลยเหรอ
คือเลือดเหรอ
ฉันไม่เคยกินอ่ะ
อ้วนในนะ
ย่ำกินทั้งอันนี้เลยเหรอ ทั้งใบไม้เหรอ อันนี้ใบไม้นี่เป็น
มาแล้ว
เครือส้มลมหรือเครืออะไรเนี่ย ใบอะไรเนี่ย
กมักตูมมะ
เอ้าเหรอ
เบื่อมักตูม
บงตุ่มตี
นี่
กินได้อยู่อ่ะ
เอ้าเข้าใจว่ากินทั้งใบเลยนะเนี่ย
เฮ็ดสินี่เฮ็ดสินี่
นึกว่าเคลียร์ต้นหมา
นางแสมบวนเม็ดกับหนังไหม
สู้ๆให้กินไม่สามพวกกินเม็ด
มันก็บ่อิ่มจะเฮียเลยเนาะ
มันเยอะโพด
กินเอาอิ่มด้วยนี่
กินบ่เป็นเนาะ
เสียของขนาด
เดี๋ยวจะลองกินดูนะ เพราะว่าปกติไม่ได้กินปลาร้าอยู่แล้ว อันนี้กินทั้งผลไม้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว <laughs> สั่นสั่นสั่นเซน
เกินภาพสี่พุ่นน่ะ
หนังรัก
เอาสิเนี่ยเนี่ย
อืม
มันเยอะว่ะ
อืม มันก็คือลิ้นจี่นะ รสชาติไม่แย่อย่างที่คิด แล้วก็มีกลิ่นปลาร้านิดๆ
มันหวานอยู่เนาะ
อืม
ยำไปเม็ดอ่ะ
เฮ้ย ไปหาเก็บอันเบอร์ที่มันกินได้เลยไหมหัวแล้วก็ย่ำมาทั้งเบอร์เลย อืม
ต้องเหมือนคนกินแบบนี้ได้ไหมคือเงาะนี่ ไอ้รักนี่ไง
เออว่าพีทเอาว่ามันคือเงาะ อืม
มันก็บ่คืน
คืนลึดเลยนะ มือเหี้ย <laughs> ย้อนขาง
มันเพื่อนหนาไม่เพื่อนจากใดกัน เนี่ยเดเบียร์นี่ไปปลูกบอกเด้อ จังไห้เนี่ยไป
นี่บ่
นี่เดี๋ยวมาคุยมาเอาเบียร์มันจะให้ เสียงเปล่า เฮียไม่ไปขี่รอบนึงเลย
เออน่ะดีเนาะผู้ชายไปขี่เสื้อ
ไม่หนาก็อยู่แขมบานนี่
จูงควายเมียแล้วคำพ่อคือมาเอาควาย
เอ้า ขี้ควายขี้หอยอีก
บ่สูบ่วง อืม
ตัวขนาดเลย หันขึ้นนี่มาเราสูง
อืมแต่เอาอันเนี้ย
ไอเด็กไปเอาเบอร์ใช่ปะ
อ๋อ เบอร์มากินจ้าบ่ อุ้มควายน้อยสองตัวมัน
เบิร์ด ตะเคียง
รุ่นเฮาแล้วจะมีจัก
ไอ้ตัวกินไป
แม่นแท้
เออ
จากว่า
ผม เสื้อผ้าซ่องครับผม
ขอเพื่อหอมมากิน
อ๋อ
เพชรอะ พอดีจวด
คืนเม็ดอย่างเดียวเลย ขี่ออกมาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั่นใส่ก้อคนละปุ๊บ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  ลื่นมากเลย
บ่กลืนก็สิได้
แซ่บแซ่บ
ไปล้างโคกก่อนนะ หัวห้า
สำหรับของมันยังบุสมไปเลย ระหว่างทางระหว่างโหลดดังไฟ <laughs> เอาอันแมงอันนี้
เซมี่เป้าแข่งกัน
นะ
เขี่ยวคนโบ
มาเป้าแข่งกัน
แล้วเนาะ มาตัวดาวหูเรือเอา
อืม
เอ้ยหูนี้
ตรงนี้
ตัวหุ่นตัวหุ่นตัวหุ่น
เออมาพร้อมไหม หนึ่ง หนึ่งสอง
อื้อหือ คือก็เลยสู คุ้ยมัน
เยอะแบบ หนังรัก
ลงทุนขนาด
นี่ไงเห็นไหมเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงนี่นี่แซมแซมนะ
อืม
วันวันนี่ตรงเด้อเด้อเด้อ
อืม
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
ป้ามันขึ้นมาเพื่อตะเลิด
นี่ไง
ตัวน้อยโพด
สิเจ้า ไปไปเอาอะ